ช่วง Biz Talk สนับสนุนโดย บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้
สวัสดีครับ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม ศตพล CEO ครับ วันนี้พาผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องราวของนักธุรกิจรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งแล้วครับ บุคคลผู้นี้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนน้องทำธุรกิจที่เรียกว่าแตกต่างจากคนอื่นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังปัจจุบันยังเป็นผู้ให้บริการครบวงจรในรูปแบบของการกระจายสินค้านะครับวันนี้มาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ
มาดูกันดีกว่าว่าบริการของเราทำงานยังไงครับ เริ่มต้นด้วยการที่คุณส่งสต็อกสินค้าของคุณ จะแค่บางส่วนหรือทั้งหมดมาที่ warehouse ของ Ship Yours หลังจากนั้นทุกๆ ครั้งที่คุณมีออเดอร์ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ ส่งต่อออเดอร์นั้นมาให้เรา Ship Yours จะทำการเลือกและตรวจสอบคุณภาพสินค้านั้นๆ ก่อนที่จะนำมาแพ็คในแบบที่คุณต้องการและทำการส่ง ลูกค้าของคุณจะได้รับสินค้าด้วยความรวดเร็วและหมดกังวล เพราะเรามีบริการ เอส เอ็ม เอส แจ้งสถานะการขนส่งของสินค้า ส่งตรงเข้าโทรศัพท์ของลูกค้าของคุณ Ship Yours ขายของออนไลน์ไม่ต้องส่ง
คุณอานันต์สุขุมพานุเมธครับ หรือน้องจูเนียร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งที่จูเนียร์ทำอยู่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า
ครับผม
solution ที่เราให้บริการเรียกว่าอะไรนะครับ
เออเป็น online order fulfillment service ครับผม
อืม คืออะไร
ก็คือคนขายของออนไลน์ปกติแล้วเนี่ยฮะก็คือปกติคือเราจะต้องไปหาของมาเก็บไว้ที่บ้าน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอเรามีของพร้อมขายแล้วเราก็เข้าอินเทอร์เน็ตเลยอ่ะสมมติ eBay โอเคโอเคเรามีแป้งตลับหนึ่งอยากจะขาย
อืม อืม ครับ
นะฮะอันนี้คือการทำ marketing ในออนไลน์
ครับ
เสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเนี่ยพอมีลูกค้าสั่งมาแล้ว หน้าที่ Marketing ออนไลน์เราจบแล้ว
ครับ
สิ่งที่เหลือที่เราต้องทำคือแพ็คของแล้วเอาของไปส่งให้ลูกค้า
ครับ
ครับผมซึ่ง Ship Yours นะฮะก็คือบริษัทที่ผมทำอยู่เอ่อเดินเข้ามาจุดนี้แล้วก็มามีบทบาทในส่วนของมาช่วยเติมเต็มฮะทำให้คนขายของออนไลน์ลดหน้าที่เหลือแค่การทำ Marketing ออนไลน์อย่างเดียว
อืม
ครับผมที่เหลือเนี่ยคือหน้าที่ดูแลสต็อกการเก็บสินค้าการหาคนมานั่งแพ็ค
อืม ครับ
คือเราดูแลให้หมดครับผม
อืม เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่ขายธุรกิจออนไลน์นะ ขายของบนออนไลน์
ครับผม ต้องต้องเล่าไปว่าผมเคยนัดฝรั่ง
ครับ
คุยงานครับผม
ครับ
แล้วผมไปสาย
อือฮึ
แล้วเขาก็พูดประมาณว่าแบบเออแบบคุณทำไมคุณโกงเขาอย่างนี้ผมก็สงสัยว่าโกงยังไงเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณโกงเวลาได้คุณก็โกงได้ทุกอย่าง
อืม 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 อืม
คือเขาเห็นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือเวลาในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยคือมันสามารถเป็นช่วงเป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกเยอะฮะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกถึงความสำคัญของเวลา
ครับ
ผมก็เลยพอไอ้ตรงเนื้อเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวแล้วครับผม
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยการขายของออนไลน์ตลาดมันกำลังมา
ครับ
แล้วก็ผมก็เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยอย่างคนขายของใน eBay
อืม
ขาย shipment วันหนึ่งเป็นพันๆ shipment เขา ship ส่งกันได้ยังไงก็ได้ไปรู้จักกับโมเดลตัวที่บอกเนี่ยฮะ
อืม อืม อือฮึ
เอ่อ Order Fulfillment Service ครับผม
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก
อืม
ทนไม่ไหวต้องทำให้ได้เลยฮะ
อือฮึ
ฮะพอรู้สึกว่าอยากที่จะให้คนขายของออนไลน์ในบ้านเรา
ครับ
มีโอกาสที่จะมีเวลาเหลือมากขึ้นไปพัฒนาอย่างอื่น
ครับ ครับ
ครับผมเพราะหลายๆครั้งบางทีการที่เขามานั่งแพ็คเองเขายังรู้สึกว่าแพ็คได้แต่ว่ามันเป็น cost ที่เขามองไม่เห็นครับ
อืม ๆ แล้ววันนี้จูเนียร์ใช้วิธีทำการตลาดยังไงให้ลูกค้าได้รับรู้ถึงบริการรูปแบบใหม่แบบนี้ครับ
ครับผมการทำตลาดก็คงหนีไม่พ้นเอ่อ online marketing
ครับ
นะฮะซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ทำ online marketing
ครับ
ยิงโฆษณาไปใน Google ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายก็ไม่ตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าค้นพบว่าเรายิงออกไปก็จริงเรารู้ว่าเอ่อช่วงอายุเท่าไหร่ที่เราอยากจะยิงเป็นเพศหญิงเพศชายหรือยังไง
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถ Google มันไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือพ่อค้า
อืม
ครับผมผมก็เลยย้อนกลับมาว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะทำ direct marketing
ครับ
โทรหา
อืม
ผมก็เคยลองโทรวันหนึ่งนั่งโทรนั่งทำ list ติ๊ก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 นั่งโทร
อืม อืม ครับ ครับ
แต่ต้องบอกเลยว่าภาพลักษณ์ของ direct marketing มันช้ำมาก
อืม
เพราะว่าคนเนี่ยเขาโทรกันแล้วเขาก็เบื่อบอกว่าโทรไปแบบมีเวลาสักห้านาทีไหมครับอะไรเงี้ยเอาไม่ว่างครับเขาก็วางแล้ว
อืม อืมครับ ครับ ครับ
คือมันช้ำมากผมก็เลยกลับมาหา Facebook ครับผม
ครับ
ซึ่ง Facebook เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันดีอย่างหนึ่ง
อืม
คือนอกจากที่มันจะแบ่งแยกระดับอายุระดับทุกอย่างให้เราแล้วมันยังมีอีกหนึ่งอย่างที่แบ่งให้ก็คือความสนใจ
ครับ
ฮะเวลาเราไปกดไลค์อะไรเนี่ยเขาก็จะเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเจาะไปหาคนที่กดไลค์อะไรบ้าง
อืม อืม
ผมก็พยายามทำการบ้านว่าเอ๊ะคนที่เป็นผู้ประกอบการเขาจะสนใจอะไรบ้าง
ครับ
ก็ไปค้นพบว่าแบบเขาจะคนพวกนี้เนี่ยเขาจะกดไลค์แบบพวกหนังสือที่สอนให้ทำธุรกิจนู่นนี่นี่นั่นอะไรประมาณนี้ฮะผมก็เลยลองยิงโฆษณาไป
อืม อืม ครับ
ผลตอบรับดีมากฮะ
เราทำงานแบบเนี้ยถือว่าเป็นคนอายุน้อยด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเวลาเจอปัญหาเนี่ยมีวิธีคิดในการ จัดการปัญหายังไง มองปัญหายังไงก่อน
ถ้าเกิดเรามองว่ามันคือความเครียดที่มันแก้ไม่ได้ฮะ
อือฮึ
เราก็จะคิดอยู่ในใจว่ามันแย่ชีวิตเรามันแย่ชีวิตเรามันแย่แล้วแบบบางทีมันจะตัดกำลังใจตัวเอง
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่กำลังใจเราโดนตัดเราก็จะไม่อยากทำอะไรเลยฮะ
อือฮึอืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะแบบเครียดว่ะแล้วก็บ่นกับเพื่อนแย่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 
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วพอบ่นบ่นหนำใจแล้วก็กลับบ้านไปโอเคปัญหาคือตรงไหนกางออกมาก่อน
อืม
ก็มานั่ง list ว่าอะไรคือปัญหาแล้วก็มานั่ง
อืม อืม
prioritize ก็อะไรที่ควรจะแก้ก่อน
อืม ครับ
ไม่ใช่ปัญหาที่ยากที่สุดควรจะแก้ก่อนแต่คืออะไรที่สำคัญที่สุดและด่วนที่สุดควรจะถูกแก้ก่อนเพื่อเอาเหมือนกับเป็นหนามที่อยู่ในใจเราออกไป
ครับ อืม อืม อืมอืม
จริงๆฮะกำลังใจของตัวเองสำคัญมากครับผม
ครับครับ
ฮะถ้าเกิดเราเราไม่มีกำลังใจให้ตัวเองเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
อือฮึ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นชิปยัวมาวันนั้นถึงวันนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อ Ship Yours เนี่ยคือผมวางโปรเจกต์ไว้สองปีแล้วนะฮะ
ครับ
ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคืออย่างที่แจ้งผมก็มีต้องทำเอ่อสถานที่ผลิตเนื้อครับเอ่อที่ผลิตขนมอะ
ครับ
ฮะแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้มาลงมือทำจริงๆจังๆฮะ
ครับ
จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาผมก็เริ่มแบบว่าโอเคทุกอย่างมันเริ่มลงตัว
ครับ
ผมก็เริ่มมาจับทำเว็บไซต์ทำรายละเอียดทุกอย่างที่ควรจะมีเริ่ม set up เอ่อพื้นที่ที่เอามาทำเป็นโกดัง
อือฮึ
อะไรประมาณนี้แล้วก็เริ่มให้บริการจริงๆก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
อืม ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับผู้ชม หรือผู้ที่สนใจทำธุรกิจออนไลน์อยากจะใช้บริการช่องทางในการเข้าไปติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม ครับ ก็เว็บไซต์นะฮะเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ชิปยูอร์ส ดอท คอม ครับผม ship ที่แปลว่าเรือแล้วก็ yours มี s ฮะ
อืม
ส่งของของคุณครับ
อืมโอเค น่าสนใจนะครับ พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยในแง่ของชีวิตส่วนตัวกว่าจะมาเป็นเจ้าของนักธุรกิจอายุน้อย สักครู่เดียวใน Life and Real ครับ กลับมาพบกันในช่วงที่ สอง ของ Life and Real นะครับ ในช่วง Biz Talk กับผม ศตพล ซี อี โอ ครับ คุณผู้ชมครับ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาแสดงความคิดเห็นได้ที่ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อเราจะได้ติดต่อสื่อสารกันนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่กับแขกของเรานะครับ น้องจูเนียร์ครับ
ครับผม
เอ่อ ก่อนจะมาเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย ลองเล่าชีวิตในวัยเด็กก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจให้ฟังหน่อยครับ
ได้ครับผมก็วัยเด็กเนี่ยผมเป็นเกิดที่กรุงเทพนะฮะแต่ว่าพื้นเพแล้วคือบ้านฝั่งแม่ผมเนี่ยเป็นคนชลบุรี
ครับ ครับ
ครับผมก็คือเออต้องบอกเลยว่าแบบไม่ได้คือพื้นฐานธรรมดา
ครับ
ฐานะธรรมดามากเลยฮะ
ครับ
ก็คือยายผมเนี่ยขายเสื้อผ้า
ครับ
ครับแล้วขายอยู่ในตลาดเลยนะ
อือฮึ
ผมก็แบบไปตลาดทุกวันก็คือช่วยยายขายช่วยยายขายก็
ครับ ครับ ครับ
อาจจะติดพูดเก่งเอ่อซึมซับในในแง่ของแบบความเป็นแม่ค้ามา
ซึมซับอืมอืม ครับ ครับ
ฮะก็อันนี้คือช่วงเด็กก็พอผมย้ายขึ้นมาโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็ย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
ครับ
ผมก็แบบชอบขายของอะไรที่คือผม เออผมเป็นคนเห็นโอกาส
อืม
ฮะก็คืออย่างผมได้มีโอกาสไปจับตุ๊กตาในห้าง
ครับ
ตุ๊กตาธรรมดาสิบบาทอย่างเงี้ย
อืมอืม
จับมาเสร็จปุ๊บเออเฮ้ยตุ๊กตานี้มันดูดีมากเลยเนี่ย
อืม
แล้วแบบมันมีติดคำว่าดิสนีย์
อืม
อ่าผมก็บอกว่าเออเพื่อนแบบโอ้ยตุ๊กตาน่ารักจังเลยเพื่อนผู้หญิงที่โรงเรียนก็บอกเฮ้ยนี่ของดิสนีย์เลยนะ
อืม ครับ อืม
แต่ก็ไม่ได้โกหกนะว่าซื้อมาจากดิสนีย์ก็แค่บอกของดิสนีย์นะซื้อต่อเปล่า
อืม อา อา อะฮะ
ก็ถามว่าเท่าไหร่สองร้อย
อา อะฮะ
อันนี้ปสาม
อา
ปสามขายได้สองร้อยโอ้โหเอ้ยขายของได้
โอ้โฮ อา
ผมก็เลยเริ่มขายขายทุกอย่างเลย
อา ตั้งแต่คุณยายใช่ไหมครับคุณยายเป็น
ใช่ครับ
เป็นคนค้าขายมาก่อนนะครับ แล้วไลฟ์สไตล์เรา
<laughs> ครับ
เราแบ่งระหว่างการทำงานกับ กับการใช้ชีวิตยังไงครับ
ครับผมผมเอ่อเป็นคนใช้ชีวิตค่อนข้างจะเต็มที่คือทำงานผมทำทำงานทำถึงตีสี่ตีห้าหกโมงผมก็ผมจะไม่บ่นนะผมก็จะแบบโอ้เครียดแต่ไม่บ่น
ครับ อืม อืม อืมอืมอือฮึ
ในขณะเดียวกันคือถ้าเกิดเอ่อสังสรรค์อะไรเงี้ยผมก็เต็มที่เหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่าชีวิตคนเราที่คนเราเชื่อถึงเรื่องจิตวิญญาณเพราะว่าจิตวิญญาณคือร่างกายมันเหนื่อยแต่ว่าข้างในมันมีบางอย่างที่มันไม่ใช่ร่างกายมันแบบ
อืม ครับ อืม
มันคือความรู้สึกของเรา
อืม
มันคือวิญญาณของเราที่เรารู้สึกเหนื่อยผมเลยรู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานไปเหนื่อยๆเนี่ยแบบสุดสัปดาห์มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำงานทุกวัน
อืม ครับ
ผมรู้สึกว่าเราควรที่จะใช้เวลาพักผ่อนบ้างเพราะฉะนั้นเวลาพักผ่อนผมก็จะพักผ่อนอย่างเต็มที่กลับมาวันจันทร์ผมจะไม่อยากรู้สึกพักผ่อนอีกแล้ววันจันทร์ผมจะไม่ถามตัวเองว่าโอ้ยวันจันทร์อีกแล้วเหรอ
ครับ ครับ อืม อือฮึ
แต่คือทำงานไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าเราเติมเราชาร์จพลังงานมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสำหรับผมผมว่าเคล็ดลับในการทำงานหนักคือมันต้อง balance มันไม่ใช่ทำงานอย่างบ้าคลั่งแต่คือมันต้องทำงานไปด้วยแล้วพักผ่อนไปด้วย
อือฮึ
เติม energy ให้ตัวเองนะ
อือฮึ ๆ วันนี้สมมติว่าคนรุ่นใหม่อยากจะเริ่มต้น
ครับ
อาชีพอะไรสักอย่างหนึ่ง วันนี้ถ้าจูเนียร์อยากจะแนะนำเขาอยากจะแนะนำอะไรครับ
ครับผมคือเอ่อข้ออ้างที่คนส่วนใหญ่ชอบอ้างคือไม่มีเวลาฮะ
ครับ
ลองลองคิดดูว่าเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคนเลยนะฮะคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็มี
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
คือมันคือการจัดสรรเวลาให้ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม ครับ
เราไม่จำเป็นต้องอดสังสรรค์อดเล่นเกมหรืออดอะไรเลยฮะเราแค่อาจจะเล่นให้มันน้อยหน่อย
อืม
สมมุติเอ่อเล่นเกมปกติสามชั่วโมงอาจจะลดเหลือแค่ชั่วโมงเดียวเรามีเวลาที่จะคือถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรอย่างน้อยๆแทนที่จะนั่งเอ่อดื่มปาร์ตี้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูผมจะชอบเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่าฝรั่งเขาทำอะไรกัน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันคือการทำงานทางอ้อมมันคือการให้แรงบันดาลใจกับเรา
อืม อืม
ฮะมันคือการที่จะให้ไอเดียเราแล้ว
ครับ
ทุกๆวันถ้าเกิดเราอ่านไปความคิดเรามันก็จะเริ่มเริ่มถูกขัดเกลาออกมาว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้ธุรกิจตรงนี้ที่แต่ก่อนเรามองว่ามันอาจจะ
อือฮึ
work เฉพาะฝรั่งแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆเราเรียนรู้วัฒนธรรมไทย
อืม อืม
เราก็จะรู้ว่ามันจะสามารถเอามา apply ยังไงได้บ้างโดยที่ยังใช้โมเดลเดิมอยู่แต่ว่าไม่ต้องเอามา
อืม
copy แบบเป๊ะๆเพราะว่า copy เป๊ะๆมันไม่สามารถทำได้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมมันคือการฝึกปรือตัวเอง
ครับ ตอนนี้มีอยากให้จูเนียร์ฝากธุรกิจอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้าง แล้วก็ ช่องทางที่เขาจะสามารถติดต่อจูเนียร์ได้เชิญครับ
ครับผมก็จริงๆที่ผมเอ่ออยากจะโปรโมทหลักๆเลยนะฮะก็คือเป็น Order Fulfillment Service ของ Ship Yours นะฮะ ship yours dot com ครับผมเพราะว่ามันเอ่ออย่างที่บอกมันคือการดึงภาระของเราออกไปแล้วเอ่อลูกค้าทุกๆเจ้าที่ได้มาทดลองใช้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครอยากยกของกลับแล้วเพราะสบาย
อืมอืม
อย่างแขกรับเชิญคนก่อนหน้านี้ที่มารายการก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของผมนะฮะคุณ
ครับ ครับคุณเบนเจ
เบนซ์จิรายุ
ครับ
ที่เขาขายโปรตีนที่มียอดขายเดือนละเป็นล้านบาทครับ
ครับ
อันนี้ผม confirm เลยนะฮะเพราะเพราะว่าคือถ้าเกิดนั่งดูทีวีอยู่อาจจะแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือผม
อ่าฮะ นี่คนส่งของให้เขา
คนส่งของผมเห็นแล้วผมเห็นของราคาในเว็บไซต์ผมรู้ว่าปริมาณของมันออกไปเท่าไหร่
<laughs> ครับ
ครับผมคือมันจะมีอิสระทางกายภาพอิสระทางเวลาแล้วก็อิสระทางการเงินอย่างแท้จริงฮะ
ครับ ครับผม
ครับผม
โอเคนี่แหละครับวิธีคิดของน้องจูเนียร์นะครับไม่ธรรมดาเลยสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับมีความคิดความตั้งใจในการที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเกินอายุจริงๆนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับวิธีคิดต่างหากนะครับวันนี้เพียงแค่คุณตัดสินใจลงมือทำนะครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญมากเลยครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับในช่วงต่อไปยังติดตาม List Route ไปดูสิครับว่าโอโจจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนและแหล่งท่องเที่ยวนั้นมีโอกาสทางธุรกิจอย่างไรวันนี้ผมสัตพลไปแล้วแล้วพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ